ก็สวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ผมก็พาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมมาเที่ยวชมสถานที่แห่งใหม่นะครับผมก็เป็น สถูปรูปพระเจดีย์นะครับผมสถูปรูปพระเจดีย์อันนี้นะครับผมองค์นี้ตั้งอยู่ที่ วัดโพชัย นะครับผมบ้านนาวัวตำบลนาวัวอำเภอนาหว้าจังหวัดนครพนม นะครับก็เป็น สถูปรูปพระเจดีย์ แล้วก็มี รูปปั้นพระยา นาคราชนะครับผมที่มีนามชื่อว่า พระยาศรีนว นาคราชนะครับผมก็เป็นพระยานาคเก้าเศียร สีน้ำเงิน นะครับผมก็จะมี ชื่อก็อาจจะยาวนะก็จะเป็นคำที่กล่าวเคล็ดด้วยนะพระยาศรีนวนาคราช ชัยสิทธิ ธน ลาภ โสติ คะ พะยะ อายุวันนะ รัชตะเจติยาภิรักษ์ คำแปลนะครับผมคำแปลก็ว่า พระยานาคราชเก้าเศียรนะครับที่ให้ความสำเร็จด้วยชัยชนะ ทรัพย์ ลาภ ความแคล้วคลาดปลอดภัยมีโชคลาภมีอายุ วรรณะสุขะ พละผู้ปกปักรักษาสถูปรูปพระเจดีย์นะครับผมก็ พระยานาคราชตนนี้นะก็เป็นพระยานาคราชสีน้ำเงินที่มีความยาวมากนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับอันนี้ก็คงจะเป็น รูป เล็กๆของพระยา ศรีนวนาคราชนะครับผมที่ปกปักรักษาสถูปรูปพระเจดีย์ พระธาตุศีเงินคำ นะครับที่เราเห็นอยู่นี้นะปกพญานาคราชที่ปกปักรักษานะครับ สถูปรูปพระเจดีย์นะครับผมพระธาตุศีเงินคำนะครับ ก็ ไว้ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับผมแล้วก็จะมี สถูปรูปพระปฏิมานะครับก็คือ หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่องค์ล้านนะครับที่อยู่ วัดโพชัยนะครับผม วัดนี้ก็คือวัดโพชัยอยู่ที่บ้านนาวัว ตำบลนาวัวอำเภอนาหว้าจังหวัดนครพนมนะครับผมก็อยากจะให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมมาเที่ยวดูเที่ยวชมมากราบไหว้สักการะบูชาขอพรจากพระยา ศีนวนาคราชนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นที่เราเห็นสถูปรูปพระเจดีย์ ก็คือพระธาตุศีรเงินคำ เราก็จะเห็นโบสถ์ที่สวยสดและงดงาม แล้วก็รูปพระยาศรีนวนาคราชนั้นเขียวคดรดเรียวนะครับ เราก็จะเห็นความสวยงามของพญานาคนะครับ ที่อยู่ ณ สถานที่แห่งนี้นะครับ ผมก็พาท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมเดินเลาะเลียบดูในพระเจดีย์ศีรเงินคำอันนี้นะครับผม ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมครับ ก็จะเป็นสถูปรูปพระเจดีย์ที่มีความสวยสดและงดงาม และก็มีความสูงตระหง่านสวยงามมากนะครับผม ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ร้อนนะครับ วันนี้รู้สึกว่าร้อนมากนะครับผม กับสถานที่แห่งใหม่ที่ผมได้พาท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมมาเที่ยวดูเที่ยวชมสถานที่แห่งใหม่แห่งนี้นะครับ ก็จะเห็นเป็นรูปแกะสลักของท้าวมหาพรหมนะครับผม ก็จะเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับพาหุงมหากานะครับ บนสลักในพระเจดีย์ อันนี้เราก็จะเห็นช่อฟ้าใบระกา ที่ออกแบบยังเหมือนของ สปป. ประเทศลาวนะครับ สังเกตดูดีๆ นะครับ ก็จะเป็นรูปหงส์นะครับ ก็จะเป็นรูปหงส์ ก็จะมีหางเป็นลายไทยด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็น นี่นะครับผม อันนี้ก็คือตัวของพระยานาคราชนะครับ พระยาศรีนวนาคราชนะครับผม ก็จะเป็นโบสถ์หลังเก่ามากนะครับ อันนี้นะครับ โบสถ์หลังนี้ก็จะไว้ซึ่งสถูปรูปพระปฏิมาอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ คือหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่องค์ล้านนะครับ ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมครับ แค่ฟังชื่อเราก็รู้แล้วว่าคงจะมีความร่ำรวยนะครับ ถ้าผู้ใดได้มากราบไหว้สักการะบูชา สถูปรูปพระปฏิมาหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่องค์ล้านนะครับผม ก็เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ และก็เป็นที่กราบไหว้สักการะบูชาของชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ เราก็มาเดินดูเดินชมพระยาศรีนวนาคราชนะครับผม ผมก็พาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเดิน จนสุดจากหัวนะครับผม จากหัวหรือจากเศียร จะหลุดท้ายหางนะครับ ของพระยาศรีนวนาคราชนะครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ สวยงามอย่างไรก็ขอท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับผม ฝากติดตาม กดติดตาม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับผม กดติดตามเพื่อเป็นคลิปและกำลังใจต่อไปในคลิปข้างหน้าด้วยนะครับผม อันนี้เราก็มาถึงจุดที่อยู่ตรงหางของพระยาศรีนวนาคราชนะครับผม ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ ก็เป็นลวดลายไทยที่สวยงามนะครับ ก็เป็นขดกระหนก แล้วก็ลำตัวนั้นก็จะเขียวรดคดเคี้ยวนะครับผม ก็จะยาวยาวมากนะครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ ก็มีที่ลอดไปใต้ท้องของพระยาศรีนวนาคราชด้วยนะครับ รู้สึกว่าลำตัวของพระยาศรีนวนาคราชนี้นะครับ จะล้อมรอบเอาคันธกุฎีนะครับ หรือกุฏินะครับ ถ้าเราเรียกภาษาปัจจุบันนี้นะครับผม กุฏิก็จะมีสถูปรูปพระปฏิมานะครับผม เป็นสถูปรูปพระปฏิมาประจำคนวันเกิดวันอาทิตย์นะครับผม ปางถวายเนตรนะครับ แล้วก็ทั้งสองข้าง ด้านซ้ายด้านขวานะ ก็จะมีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ แล้วก็มีสมเด็จพุฒาจารย์โต พรหมรังสีนะครับ ลักษณะของสถูปรูปพระปฏิมานั้นก็จะออกทางไปจาก สปป. ประเทศลาวนะครับ เราก็เดินมาเรื่อยๆ นะครับผม เราก็จะเดินออกมาเรื่อยๆ นะครับผม ตามตัวของพระยาศรีนวนาคราชนะครับ เราก็จะเห็นองค์พญานาคนั้นเป็นลำตัวสีน้ำเงินนะครับผม แล้วก็เราจะสังเกตเห็นนะครับ รูปหุ่นขี้ผึ้งของพระฤาษีนะครับ โอ้ ผมขนลุกเลยนะครับผม ตอนที่เดินเข้าไปครั้งแรกผมไม่ได้สังเกตนะครับ พอออกมาแล้วก็เห็นรูปปั้นของพระฤาษีด้วยนะครับผม ก็เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ นี่นะครับผม สวยสดและงดงามมากนะครับผม ก็อันนี้เป็นส่วนหาง เป็นส่วนหางของพระยาศรีนวนาคราชนะครับ ก็จะสามารถลอดใต้ท้องของพญานาคได้นะครับ นี่นะครับผม ก็จะเป็นพระธาตุศีรเงินคำ ที่สูงตระหง่านนะครับผม สวยงามมากนะครับ แล้วก็ผู้คนก็จะทำรูปลักษณะคล้ายๆ สถูปรูปพระเจดีย์องค์พระธาตุพนมนะครับผม แต่เป็นยอดเจดีย์นั้นสูงมากนะครับผม อันนี้เราก็ยังได้ลอดใต้ท้องของพระยาศรีนวนาคราชด้วยนะครับผม ยิ่งดูอย่างนี้นะครับ มุมนี้อีกมุมหนึ่งนะครับ ที่มีความสวยสดและงดงามมากนะครับผม วันนี้เราก็มาฟังให้เต็มหู ดูให้เต็มตานะครับ เราก็จะมาเห็นสถูปรูปพระเจดีย์ แล้วก็เราจะเห็นโบสถ์หรืออุโบสถนะครับผม ก็จะมีสองหลังไว้ซึ่งลงอุโบสถศีลนะครับผม สวดโอวาดาพระปาติโมกข์นะครับ ผมจะพาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเดินเข้าไปเที่ยวดูเที่ยวชมข้างในโบสถ์หรือบรรณศาลาที่มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับผม หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ องค์ล้านนะครับผม ก็จะเป็นพระพุทธรูปที่มีความสวยสดและงดงามมากนะครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ ฟังแต่ว่าเงินล้านนะครับผม ถ้าใครมากราบไหว้สักการะบูชา ผมคิดว่าต้องมีผลานิสงส์อันยิ่งใหญ่แน่นอนนะครับผม เพราะว่าเกี่ยวกับพระยาศรีนวนาคราชด้วยนะครับ นี่นะครับ ผมจะพาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้าไปเที่ยวดูเที่ยวชมกราบไหว้หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ องค์ล้านนะครับ นี่นะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ เป็นสถูปรูปพระปฏิมาที่เก่าแก่มากนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ ก็จะเห็นแบบสถูปรูปพระปฏิมาตั้งตระหง่านอย่างสวยสดและงดงามมากนะครับผม ด้านข้างก็จะเขียนรูปภาพฝาผนังนะครับผม ก็จะเป็นเกี่ยวกับพุทธประวัตินะครับ มีประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานนะครับผม หลวงพ่อพระเจ้า ใหญ่องค์ล้านนี้นะครับผม ก็จะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ เราก็ได้ออกมาแล้วนะครับผม เราได้ออกมาแล้ว ก็มาถึงวินาทีสุดท้ายนี้นะครับผม ผมก็ขอฝากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นคลิปและกำลังใจต่อไปในคลิปข้างหน้าด้วยนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ